คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับที่บ้านแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจะสัญญาหรือยัง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สุภูสุขคนครับผมพบกับช่อง YouTube หมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็คือเขาอยู่บนเวทีพี่น้อง พอดีมันขึ้นยากไปยาก เป็นการ ถือว่าเป็นการแต่งผู้หญิงเทียแรกในชีวิตเลยพี่น้อง จังในมืออื่นฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจได้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่สนับสนุนมาได้ออนไลน์ก็ติดต่อทางศิลปินแต่ละคนได้เด้อครับผม ตอนนี้ก็คือมานั่งถ่าพี่น้อง นั่งถ่าขึ้นเวที เพราะว่ามันขึ้นยากไปยากนะพี่น้อง ครับพี่น้องครับนี่ก็คือจากหลังบรรยากาศลงหานมาแล้วนะครับพี่น้อง อ้าวพี่ไป น้องสาวกลับบ้านแล้วเหรอ
อ๋อกลับไปแล้วครับ
คนสวยๆกลับแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้เขามาอีกไหมเนี่ย
อ๋อเขา กลับไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอีกครับ
มาประกวดเอาเงินหมื่นใช่ไหม
เดี๋ยวจะโทรถามให้ครับ
มาสั่นมาสี่เด้อคันน้องสาวได้เงินหมื่นซื้อหมูกระทะสู้กินได้เลย
เดี๋ยวเลี้ยงหมดเลยครับ
เนี่ย นี่พี่น้องหลังบรรยากาศ อัน สาวผู้ไทยมาจากไหนเนาะสาวผู้ไทย สาวผู้ไทย
ฮะ
นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศ หลังอันนี้ ตายวิดีโอตลา
สาวผู้ไทยลองผู้ไทยบ่ได้
พอผู้ไทยบ่ได้เนาะพี่น้องแบบจำจุด
ตอนนี้ครับเปลี่ยนร่างครับ
มื้อ นั่น น้องนี่โอกับเสียผมก็ยังน้องเดมอนล่ะเพราะว่าน้องนี่โอหนักหัว
<laughs>
บ่ไหวบ่ไหวเอา
อันนี้บ่หนักครับแต่เจ็บ
แม่นบ่มันปากเนาะ
แมน แมนครับบัดนี้โอ้ยบ่อนพี่น้องมันเป็นจังซี่ตอนแรกอะสิมีผมยาวกว่านี้เด้ ผมมันเบิดแฮ่มันเบิดครับก็เลยบ่ได้ต่อก็เลยได้ส่ำนี้
มื้ออื่นอาจจะได้ต่อ
แมนครับ มื้ออื่นต้องหาพี่น้องติดตามนะครับผมฝากสนับสนุนบัตรด้วยนะครับมื้ออื่นวันแสดงจริงบัตรราคา109
นี่พี่น้อง
บาทครับผมพี่น้อง
แม่นครับพี่น้อง
ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงสนับสนุนให้พวกเราได้เด้อครับผม
นี่
และหลังจากนี้เฮาก็สิทัวร์ชลบุรีต่อครับผม
แม่นครับ
ฝากนำครับฝากพี่น้องทางชลบุรี
ส่งค่าน้ำมันไปกรุงเทพเด้อพี่น้อง
<laughs> แม่นครับผมซอยกัน เอาสิเอาขอตัวครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
นี่ผู้หนึ่งนี่พี่น้อง อันนี้น้องหยังก่อ อันหา น้องหยังล่ะลูกแม่อยู่เฮียนฮู้ไปล่ะ
บ่ มาบ่เริ่มแท้
โอ้ยพี่น้อง
สวัสดีจ้า
เอางามดีคือเจ้าคือผู้หญิงอีดีเด้อเฒ่า
เดี๋ยว
แต่แต่งเจ้าคือผู้หญิงอีดีเด้ ข่อยว่ามื้ออื่นผู้ปิดตาได้นี่เจ้าไดมอนด์พี่ไป
เติ้ลเติ้ลน่ารักเออ
เติ้ล สามคนนี่ล่ะเป็นตาได้ สามสี่คนนี่ล่ะเป็นตาได้พี่น้อง
เดี๋ยวมื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นสิมีการเปลี่ยนชุดใหม่บ่เอาชุดนี้เด้บ่ใส่ชุดนี้
เปลี่ยนชุดบ่
เปลี่ยนชุดเพิ่นบอกว่าเปลี่ยนชุดใหม่สั่นก็เลยว่าสิเปลี่ยนชุดใหม่เดี๋ยวมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องเดี๋ยวจั่งกันติดตามกันครับ
เดี๋ยวก็จะไปเบิ่งกันทักกำผุดซะก่อน แม่นกถอดหัวแล้วบ่แม่นก
ถอดหัวแล้วครับถอดหัวแล้ว
พี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศ ครับพี่น้อง เอาไปเพื่อก่อนนะแม่อันเป็นอัน สวยงามครับพี่น้องน้องนั่งแดนเซอร์ของเราพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องครับผม โอ้ยไปคอนวอยพี่น้องอีพ่อแดง เพิ่นมักม่วนแฮง เอาพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งฟังทั้งพุ่น มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องนี่นะ หลังแล้วกันแล้วงานมื้ออื่นพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเฮียนแม่เจ้ยปลุกใหม่มื้อเดียวแล้วเลยพี่น้องแรงเชียร์แรงใจหลาย เอา แม่พรเสียแล้วบ่ครับ
แม่พรมาแล้ว
แม่พร
ใส่ลูก
แม่พรเสียแล้วบ่นี่
ของเพชรลำเพลิน การตกของท่าน
บรรยากาศ เฮียนแม่เจ้ยกันแล้วภายในมื้อเดียวเลยพี่น้อง
ขอบคุณบัตรทุกใบ ที่สนับสนุนด้วยเสมอมา
ตะวันต้อนแห้งพี่น้อง
เพชรลำเพลิน ขอให้แฟนๆมีความสุขในค่ำคืนนี้
อีพ่อพยาบาลพ่อใจร้ายพี่น้องมื้อนี้ ครับพี่น้องครับน้องนี่โหกระถอดชุดแล้วพี่น้องมาเลย <laughs> หนักหัวแห้งหนักหัวบ่ไหวพี่น้อง อีกจักหน่อยก็สิเปลี่ยนชุดเตรียมประชุม
ขอบคุณทุกกำลังใจจากใจหมอลำเพชรลำเพลินขอบคุณขอบคุณ
เตรียมประชุมต่อพี่น้อง พอบีบก็มาพี่น้อง
ขอบคุณและสวัสดี
พอบีบก็มาไม่กำลังใจมื้อนี้พี่น้อง
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ
ครับพี่น้อง
เอาละครับช่วงนี้ก็ขอ
จักหน่อยอีพ่อเพิ่นสิเอิ้นประชุมแล้วครับพี่น้อง
กราบขอบคุณไปยังพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง
เอิ้นประชุมเพิ่นเตรียมงานพรุ่งนี้นะครับ เอายายสา อันทีมพระเอกนางเอกมาใหม่เพิ่นเมียแล้วบ่
ฮะ
ทีมพระเอกนางเอกมาใหม่เพิ่นเมียแล้วบ่
โอ้ยเป็นเมื่อแล้ว อันมืออื่นมาใหม่อีก ก็คือว่องเฮาแบบ
ศิลปินมาไหน
ช่วงนี้ opening
ศิลปินรับเชิญมาไหน
open เปิดอย่างเดียว แต่มื้อนี้ว่าสิกัดอัน พระเอกปามี่ว่าสั่นตอนเว้าก่อนแหม
พระเอกปามี่จังไหนเราบ่ได้ขึ้นห้านน้ำหมูได้เราแต่งหน้าอยู่ตารางซื่อๆเด้น่ะ
อุ้ยตอนแล้วเว้าก่อนแล้วเว้าม้วนม้วน อันว่าสิกัดอยู่ กัดบ่ทันพยาบาลเว้าก่อน หาซองว่างบ่พอนะนะ
เตรียมเด้อเตรียมประชุมเด้ออีพ่อว่าประชุมนี่จังหน่อยนึง
ประชุม โอ้ยจะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านอีหลีเนาะ
<laughs>
ประชุมดีมาจัดเอาพี่น้อง มึงเขียนอย่างใส่มือนี่ อีหยังเนี่ย
ก็ย่านไปลงเนี่ย
โอ้ย
สวัสดีจ้าน้องนี่โอจ้า
นี่โอเอ้ย
เอื้อยของนี่โนกับเอื้อยของนี่นา
ก็กูเป็นไม่เงี้ยพ่อกูหินอยู่พ่อเลยค่ะกูว่า
ครับพี่น้องครับตอนนี้เราไปนั่งอีกกัน เก็บของใกล้สิเสร็จแล้วครับพี่น้องเก็บของเสร็จเราก็จะ
คือเป็นไอ้นกไปหัวเลยตายทั้งหาดไปเฝ้าเกือบไปกับว่าออก
ครับพี่น้องครับเราก็ทำการแก้ผมตอนนี้เนาะพี่น้อง สร้างแต่งนานซุ้มมุกซุ้มเบิก นัดกันเที่ยงมาบ่าย 3เนาะ
เที่ยงมาบ่าย 3 คนนัดเฮาเองดิ
บ่แม่น บ่แม่นสร้างได้มาบ่าย 3ผมนี่นะมาบ่าย 3พี่น้อง นอนแสบนอนนัว
ก็เลยประโคมใส่ซะอาญาอยู่ หนักประตู
มื้ออื่นนะพี่น้องเด้อผู้ใดสิสนับสนุนก็สนับมาเด้อพี่น้องพอได้ค่าสร้างเนี่ย ติดลบได้ดิค่าสร้างเนี่ย แล้วงานนั่นแต่ทั่วกรุงเทพหลังสงกรานต์สิบ่ปิดหมื่นใช่บ่พี่น้อง
ทิวไปโลตัสบ่ ย่างไปบ่ เดี๋ยวอาบน้ำแล้วกัน
ช่วงไดมอนด์ก็โอเคอยู่ช่วงไดมอนด์แต่ว่าแกมันแบบว่าแกไปตัดผมมาใหม่ๆคือได้บ่ มันเป็นเห็นจอนมันจอนผู้ชายพุ่นไหม
มันต้องมานั่งเห็นเลยหมายถึงว่ามันต้องใส่หัว
เจ้าว่าคือผู้ใดคือผู้หญิงเนี่ยมื้อนี้จักคนเนาะ ฮะ
ไอ้ พี่ไป หรือไป
เออพี่ไปพี่ไป
แล้วก็ ไอ้ ม่อนเหรอ อันนี้ก็คืออยู่ถ้าผมเป๊ะกว่านี้ หน้าหวานๆแล้วก็อันนี้บ่ได้เลย
อีกี้เด็ก
ยอมพี่นิกกี้นี่ต้องยอมนะ
งามบ่ แล้วก็เลือดเนาะ
ใครอยู่วะ บ่มีวะที่เหลือกะ ไอ้อันนั้น อีกคนนึงก็คิงผู้หญิงแฮงเติ้น
อ๋อ
ตัวจอยๆเรียวๆ แต่ว่า ผมบ่ไป
เกียวแกเฮ็ดเอา แกเฮ็ดเอาก็เลยนี่ เอาเคียมๆนะมื้ออื่นสิพาลารางวัลเงินหมื่นเนี่ย ได้10,000เจ้าอยากไปเที่ยวใจกรุงเทพเจ้าบอกเขาเลย
ฟาร่า มันบ่มีวิกลอนติถ้าบ่เป็นฟาร่านางไห้
อีพอแล้วก็ฮู้จักฮอดฟาร่าเนาะพ่อพยาบาลก็ได้ โอ้ทรงฟาร่าว่าติ อันซุมผม
แต่ว่าทรงผมเจ้ากระเด็นมันบ่คือ มันแตก
อยากแปลกต้องแตกต่างเลย
เฮ้ยเราก็เฮ็ดได้เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน
เออข้อยสิไปหาเช่าชุดผู้ไทยไสบุนี่มื้ออื่นนี่
เออไปเช่ามามันต้องตั้งหม้ออะ
ข้อยอยากแต่งแบบทรงผู้ไทยจั่งซี้นะ
ทรงผู้ไทยมันก็ต้องตั้งหม้อแบบที่แม่พรเลาเฮ็ดไอ้ EP อันที่ข้อยมาไลฟ์สดน่ะที่ใส่ชุด
อ๋ออันที่ว่าใส่โดนัทเทิงๆบ่
แม่นนั่นล่ะ
เอ้าเราสิเอาโดนัทมาแต่ไสบัดนี้
จ้านางอันนั้นมีอยู่
นางใด
นางไอ้อิหยังที่เรายืมวิกมันมา
อื้อๆๆเอลี่บ่
เออที่มันถือลงมาอันแรกอะ
เออถามแกลองเบิ่งเด้อ อู้ยพี่น้องทรมานคือหยังนี่พี่น้อง
เอาออกนี่สิมีแรงยวก มื้ออื่นสิได้อั่นสางวิกไว้ อันนี้เราใส่กาวติด
เอ้ยพี่น้อง <chuckles> อู้ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องกว่าสิถอดออกแล้ว เออ โอ้ย <chuckles>
ดีคือคนหัวหลัง
เออ
<laughs> ต้องเอาวิกไปซัก
มันสิแห้งบ่ล่ะ
บ่ซักไอ้ช่วงที่เราจะทากาวมันเอาออก
อืมอ้า <laughs> โอ้ยพี่น้องเบิ่งแหน่เทปดำเด้อพี่น้องนี่บ่แม่นหยังนี่
เบื้องหลังความสวย
เบื้องหลังความสวยงามนี่แหละคือความทรมาน
ทรมานแรง
อ๋อ
เพราะว่าเราบ่มีวิกสำเร็จ เราบ่มีวิกฟาร่าสำเร็จ
อา อันนี้มีเฮ็ดเอาเด้อพี่น้องบ่ได้สำเร็จเด้อพี่น้อง โอ้ย น้ำตาสิไหลเลยพี่น้อง ออกแล้วบัดนี้นี่ล่ะอันตัวมันปัญหานี่อันตัวมันสิซีดอ้าซีดอ้านี่
เดี๋ยวๆมันสิ้นสุดอยู่ไสวะ
เอาดีๆเด้อเจ้าเด้อ <chuckles> บ่ร้องตาย <chuckles> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
สู
กัดแข้วสู้เอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวๆๆหาหม้องสิ้นสุด
พี่น้อง
บ่จักจักผู้ใดเอามาแต่ไส เอาคือหาส่วนมันบ่เห็นมันบ่
เห็นบ่ อือ <chuckles> เออ โอ้ยพี่น้อง ตายๆๆแนวสิตายคืน นี่ล่ะเบื้องหลังความสวยงามคือความทรมานตั่วพี่น้อง
อันไปยืนในเวทีก็บ่แม่นสบายเดะ จักหนักจักปวดหัว
ส่วน ส่วนข้อยหลุดอันรองแป้นแหม อื้อพี่น้องไปสิแล้วแต่ละท่าน อื้ออื้ออื้อ อื้อหือ เออ <laughs> โอ้ยน้ำตาพาหน่วย โอ้ย โอ้ยตาย เก็บเก็บเก็บให้พี่น้อง
ส่วน
อันนี้ เออ อันนี้บ่ได้อันนี้ยากพี่น้อง นี่คือสูบมัดซื่อๆนี่เนาะน้องแดนเซอร์เฮานี่
แม่นแดนเซอร์เขาซุปแล้วก็มวยตำเลย
อ๋อ
เขาบ่ได้เน้นอันนี้แต่ว่าหมอลำต้องเด่นไง ต้องแปลกกว่าหมู่
เออ โอ้ โอ้ เออ ปัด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 
<laughs> สู
เบิดไป
อีกรอบหนึง
เออเออ
รอบ เออบ่มีผมรู้แล้วว่าจะเสร็จแล้ว
บ่ได้ว่าผมรุนแล้วมันเจ็บ พี่น้อง น้ำตาก็ไหล โอ้ อันนี้คือห้อยอันขีดแต่มันลงตัวเลยพี่น้อง เอาพี่น้องเขาจะไปประชุมซะก่อนโอ้ตาย โอ้ขี้ยากอาบน้ำอีกเด้บัดนี้
สิได้เอาไปซัก
มุงกุฎก็ไปน้ำเจ้าก็นั่นนี่
อุ้ยไปทำแน่
มันไม่เวกไง
โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยพี่น้องทรมานแฮง เจ็บมากเลย แล้วพี่น้องเบื้องหลังเพื่อสิได้แต่ละอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดเพื่อการเพื่องานเนาะพี่น้อง เฮามาอยู่ ว่าแต่อีพ่อเพิ่นบอกก็เฮ็ดเบิดลูกเต้า เฮ็ดความพ่อบอกเบิด เอานิกกี้ เอาไว้ให้ยายแต้วในมื้ออื่นสิได้ใช้อีกอยู่ มีแต่วิดีโอ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับก็จะไปสวัสดีก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ